หมวก Decken Fox นะฮะซึ่งผมได้ทำการแปลงร่างเป็น หมวก AGV Pista PGR นะฮะ สวัสดีทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zubomoto นะวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของหมวก Decken Fox นะฮะซึ่งผมได้ทำการแปลงร่างเป็น หมวก AGV Pista PGR นะฮะนี่จะเป็นลายคาร์บอนที่ผมทำมานะสปอยเลอร์เป็นสีดำ แล้วข้างบนนี่ผมทำเป็นสีดำนะ เนี่ยเป็นดำแถบอย่างนี้เลยแล้วข้างๆจะเป็นคาร์บอน ฝั่งนี้เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็คาร์บอนเหมือนกันแล้วก็จะมีลาย ขาดไม่ได้ AGV Pista ต้องมีตา AGV นะฮะ แล้วก็ส่วนของข้างหลังนี่ผม ใส่เป็นสติ๊กเกอร์นี้ เป็น AGV เหมือนกันนะฮะ แล้วส่วนของด้านข้างนี่ผมใส่เป็น SBK เป็นสีแดงตัดดำนะผมว่ามันสวยดี เห็นไหม ผมว่าสวยเลยแหละแล้วก็จะมีเสริมด้วยน็อตทองนะฮะ แล้วฝั่งนี้ก็จะมี เหมือนกันเป็น SBK นะฮะแล้วก็จะเป็น AGV แล้วก็ GoPro เช่นเคยนะฮะ เรื่องของ ความสวยนะ ผมนี่บอกเลยว่า สวยนะสำหรับผมโอเคเลยแหละ เวลาเราขี่ไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ย คนก็ชอบถามว่าเฮ้ยน้องหมวกซื้อเท่าไหร่อะไรเงี้ย ผมก็บอกตามความจริงแล้วมันเป็น Decken Fox แต่แค่ผมเอามาบิ้วลายใหม่นะฮะ ถ้าเป็น AGV ของแท้เขาก็จะมีช่องลมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆพลาสติก มั้งใช่ไหมที่เขาแปะอย่างเงี้ย แปะแต่ถ้าเป็นหมวก Decken เนี้ย มันต้องเลื่อนลงใช่ไหมเนี่ยเลื่อนลงแบบนี้สองข้างเลย อันนี้ก็เป็น Decken Fox นะฮะ แปลงร่างเป็น AGV Pista นะฮะเดี๋ยวผมไป insert ให้ดูว่ามันยังไงนะไปเลย โอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะส่วน หมวกใบนี้ก็เป็นหมวกที่ผมใช้ประจำนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะมาถ่ายหมวก ให้ดูเฉยๆว่า Decken Fox นี่มันสามารถทำให้มันคล้ายๆ AGV Pista ยังไงนะฮะ อันนี้ก็เป็นลายผมเองผมออกแบบเองนะฮะทำมั่วๆไปนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งและกดแชร์ด้วยฮะส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย